ค่ะขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านเด้อค่ะ เข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะเด้อเมื่อนี้ก็ตามย้ำโค้งสุดท้าย หลายสำนักหลายอาจารย์เนาะค่ะเนาะ ก็สิย้ำแนวทางแม่หมอเนาะจ้าเนาะ แม่หมอแม่ไม่อยากดังเนาะค่ะ กะสิมาเน้นย้ำแนวทางเพิ่นเพราะว่าคุณแม่บ่ทันได้ให้ เฮามาตั้งแต่ตองวดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็สิยากธุระหลายอย่าง ค่ะแอดก็พยายามต่อสายอีกรอบเนาะจ้าเนาะ สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะเพิ่งถึงบ้านจะเป็นยากหลายเบิกทรัพย์
ไปใส่มาเนาะมื้อนี้
ไปอันซื้อผักสร้างผักเขาไว้
โอ้
สร้างผักเขาไว้ก็เลยไปซื้ออันไปเอาผักของเขากับป่าหันนะ
จ้า <laughs>
เมื่อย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 ไม่เมื่อยยังไม่เอาผักออกจากตูดรถเลยเดี๋ยวหยิบก่อน
จังว่าอันใกล้มือแล้วว่าซั่น FC ว่าตามแม่หมอให้แน่ว่าคันได้ของแม่หมออยู่ว่าซั่น
แม่นมันเลยบ่รับสายผู้ใดเลยพร้อมเพราะว่า
<laughs>
แม่อยู่
อืม
แม่อันไข่ตัวบางสองสามมือเบิกทรัพย์
โอ้แม่เป็นหยังอะค่ะ
อุ้ยมันแบบว่ามันแน่นนะไปเข้าน้ำเกลือตัวสองสอบหูพุ่นน่ะ
โอ้บ่สบายว่ะจ้า
แม่นแม่นแม่บ่สำบายแน่นตันขึ้นมาสิหายใจบ่ออก
อืมหมอเขาว่าเป็นหยังล่ะแม่
หมอเขาว่าแม่ใส่สมองไหล
<laughs>
ใส่สมองหลายอันนั้นอันนี้หลายก็เลยว่า
เก่งเลขหลายบ่
แมนเขาบอกว่าคุณแม่เบรกก่อนนะสัก3 วันสั่น
ค่ะ
มันจะเบรกได้ไงนอนป่วยกูก็ยังคิดแต่เลขอยู่สั่นดอก
อืม <laughs>
บัดนี้อยู่อันถึงที่นี่เขานอกฝันเก็บบักอือ
จ้า
ฝันเก็บบักอือได้คักเนี่ย
ฝันน่ะ
แมน
ฝันได้เก็บฟักทอง
เก็บฟักทองโอ้โหมีแต่ลูกแบบน่ารักซ้ำถ้วยเฮาเนี่ยซ้ำถ้วยแกงเฮาเนี่ย
เออสิบ่เป็นเงินเป็นทองแล้วบ่แม่
แม่นแม่ว่าอยู่ว่า โอ้ยให้ FC ถูก ปีใหม่ทีถึกฉันบอก เต็มสวนเลยเขียวเหงาๆเขาว่าเก็บเอาเลยคุณแม่ เขาบอกให้เราเก็บเอา
อ
โอ้ยฉันเอามาบ่ไหวฉันแล้ว
ืม จ้า
ฉันกับแม่ฝันจังซี่น่ะ มันก็คือโอเคนะ
ฝันจังซี่นี่ถืก
แต่มันจะเข้าตัวไหนก็ ก็แล้วแต่อยู่ที่บุญวาสนาคือว่าหันแหละ
จ้าฝันดีฝันดีเนาะแม่เนาะ
ฝันเท่านั้นล่ะ
ฝันดีอยู่
ฝันว่าป้าบักอือ ได้เก็บฟักทองเป็นสวนเลย
กะฟังแต่ว่าฟักทองเนาะค่ะสิเป็นเงินเป็นทองเลยหนูว่า
มันจะเป็นทองเป็นเงินเป็นทอง
แม่น
ทีนี้แม่ก็มาคำนวณเลขไว้อยู่
ค่ะ
ก็ตะไคร้เด้
วิ่ง วิ่งตัวใด
แม่ก็ หลายเรื่องหลายเล่าเบิกทรัพย์เพราะว่า
โอ้
ลูกก็ใส่เฮ็ดแต่เวียก
<laughs>
ลูกก็ใส่แม่ดีดีสิปีใหม่นั่น เอ้าไอ้ละเลขปัดที่นี่เบิ่งกันเด้อ
พักผ่อนได้หลาย <laughs> เก่งเลขหลายบ่แม่หมอว่า
ยังเมื่อยอยู่เก่งเลขหลายหมอเขาบอกคุณแม่
ใส่สมอง <laughs>
ใช้สมองเยอะไหมคะ เต็มแม็กซ์สนดอกแม่ว่า
เต็มแม็ก <laughs>
เต็มแม็กซ์สนดอก
คิด
คุณแม่ขอนะถ้าคุณแม่ไม่อยาก แน่นหน้าอกอีกนะคุณแม่ พักสมองหน่อยนะว่า
ค่ะ
ห่วยมันสิพักได้บ่ล่ะสนดอก
มันไกล <laughs> มันคิดนำเนาะแม่เนาะปล่อยไปก็อยากให้ถือคือว่านั่นล่ะ
นอนอยู่ก็ยังเก่งอยู่สนดอก ห่วย ของมักเขาเนาะเขาก็ได้น้ำเขาเนาะ
จ้า <laughs> พักผ่อนนำแหน่ <laughs> หายไวๆ
บ่พักแล้ว เขา กินยาเขายังบ่เบิดเด้เขาบอกว่าทานยาให้หมดค่อยใช้สมองนะคุณแม่โว้ยบ่เหลือแล้วเดี๋ยวท่านดอกเขาก็ฮู้ตัวว่าเขาไข้อยู่ดอก
<laughs> อืม ก็ <laughs> แสดงว่าป่วย
841จุดเลยค่ะสามหาง
พ่อ พ่อเงียบไปเนาะเอาเลขวิ่งตัวไหนแม่
เดี๋ยวเอาสามหางก่อน
สามหางบ่ จ้าจ้า
ค่ะ 841
841จ้า
841 8 8 4 804
804
ค่ะ ฟัน41 04 ฟันบนค่ะ
4104จ้า
ค่ะรอง24ตัวรองบนนะเบิกทรัพย์
จ้า
ฟันล่างทีนี้
ล่าง
ฟันล่างนะคะ2747
27 47
วิ่งล่าง2ค่ะหางเดียว
วิ่งสองสองมาอีกเนาะแม่
วิ่งบน 4นะคะวิ่งบน4กับ0ค่ะ
ค่ะ สองมาอีกเนาะแม่งวดนี้
2มันเด่นเบิกทรัพย์
จ้า
สองอะไรที่เด่นคือ27 47
งวดที่แล้วหนูซื้อบักหลายหนึ่ง47
โอ้ย47 74 37 73 มันดับไหมสามน่ะ
เออ ซื้อคักงวดที่แล้ว พ่องวดนี้ดับตัวใดแม่
ดับสามของแม่น่ะมันไม่มามันจะกลายเป็นสองกับสี่อีกเนี่ย
เลข3นี่เขาเจ้าก็ว่าดับหลายอาจารย์อยู่เด้
มันไม่อยู่เด่นอะเบิกทรัพย์มันไม่มาอยู่ที่ฝั่งซ้ายมันไปอยู่ขวาก็คือมันดับ
ค่ะ
ตามที่คุณแม่คำนวณน่ะเนาะ
จ้า
แต่มันกลับมาเด่นสี่เด่นสองเด่นศูนย์ค่ะ
เด่น4เด่น2เด่น0
ค่ะ ศูนย์นี่คือมันจะเป็นศูนย์ได้นะ FC ถ้าชอบก็คือแม่ฟัน04
04
06
06
อันตรายนะ04 06
บนบ่จ้า
อันนี้เลขบนค่ะ
06
ตัวเด็ดหัวมันก็คือ47 49ค่ะ
49นี่ล่างบ่แม่
บนค่ะบนบนบน
โอ้47นี่แม่ให้มาล่างดิ
บนล่างก็เอาไว้หมดแหละแต่แม่ชอบบน
บ่ บนมา49
ล่างนี่คุณแม่ชอบ เลขติดสองบอกเลย
ค่ะ
ก็นี่ไง841 740นี่ไง
841 804
เออ804ใช่
จ้า
อย่าซ่าคนป่วยด้วยมันเว้าผิดเว้าถูกแต่ว่าตัวเด็กกับ804นี่แหละ
<laughs> แปด
เอาแม่เมื่อยอีหลีได้เบิกทรัพย์บางครั้งนี่แม่เว้าผิดเว้าถูกจังซี่แหละ
804 เออ มันหลงเนาะมันเมื่อยคือว่าล่ะ
เออมันเมื่อย
พักผ่อนหลายๆเด้
เขาแฮงว่า
อ
แม่นนี่แม่นอนตั้งแต่ทุ่มครึ่ง2 ทุ่มพุ่นเด้ขั้น2 ทุ่มคือแม่ก็ปิดเครื่องเลย
จ้า เพราะว่าแม่เงียบไปเนาะมื้อนั้นโทรไปสงสัยแม่สิบ่สำบาย
2ทุ่มแม่ก็ปิดเครื่อง เข้าน้ำเกลืออยู่
โอ้ยว่า
เข็มจักอยู่ข้อมือนี่มือนั้น บัดนี้อันลูกสาวกับอันเจ็บโทรศัพท์เนาะ
เป็นไมเกรนบ่จ้า
เป็นไมเกรนเวลามันปวดนี่มันจะปวดเบ้าตาลงมาแล้วมันปวดชนกันอย่างนี้เราใช้สมองเยอะ ตอนแรกแม่สิบ่ปล่อยเลขพร้อมเด้แม่ก็เลยว่าโอ้ยสงสาร
ไมเกรน เออ
FC
จ้าเขาโทรถามเรื่อย
ได้โตนเพิ่นบัดทามันเข่าก็ดีไปบ่เข่าก็แล้วไปเลขเข้ากับว่าหลายตัวซะเนี่ย
ค่ะ จ้า แม่นอยู่
เอาสรุปว่าคุณแม่ให้ตัวไหนสามตัวนี่มีแค่สองหางนะเบิกทรัพย์
จ้าใช่ค่ะ งามอยู่ค่ะแม่
ปล่อยแค่นี้เลยคุณแม่จะปล่อยแค่นี้
จ้า เดี๋ยวมา
4 กับ8เด่นค่ะงวดนี้ FC
4กับ8
ยังอยู่ค่ะ
จ้า เอาจังได
ถ้า FC มีตัวเด็ดก็จัดใส่แต่เลขคุณแม่ตก4กับ8นะคะ
ค่ะ
ล่างนี้ยังตก2อยู่
27กับ47เนาะ47นี่มาบนมาล่าง
ค่ะฟันไปที่ 27ค่ะ
จ้า
27 47บนเนี่ยก็เอากระชากลงมาล่างดีกว่า24
ค่ะบนล่างไว้เลยเนาะแม่เนาะ
ค่ะให้รับล่างน่ะ
จ้าจังใดก็บ่รบกวนแม่หลายหรอกค่ะมื้อนี้ครบแล้วเนาะแม่
มันไม่มีรับไม่มีอะไรแล้วเด้อเพราะมันเป็นแค่นี้เลย
<laughs> จ้าแม่ก็ไม่ค่อยสบายเนาะ
ไม่ค่อยสบายด้วยคุณแม่บอกเลยว่า
หายไวๆ
เนี่ยคุยกับเบิกทรัพย์ก็ เป็นมิงๆถึงมาอีกตัวได้
เอาแม่พักผ่อนเด้อลูกขอบคุณหลายๆค่ะ
บอกเลยค่ะ ถูกไม่ถูกก็ไม่ว่ากันแต่คุณแม่ก็กันออกมาได้แค่นี้แหละ วิ่งเลยค่ะ4บน2ล่าง ปล่อยคลิปดูๆเอาเบิกทรัพย์
4บน2ล่างเนาะแม่เนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะของแม่มีโค้งเดียวโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ
โค้งเดียวค่ะให้โค้งเดียวแค่นี้แหละ
ค่ะ
มันถูกแล้วล่ะจบ
<laughs> สาธุค่ะแม่
<laughs>
ค่ะมีแต่ตัว
ค่ะโอเคเนาะเบิกทรัพย์เนาะ
สวยๆค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่
ค่ะสวัสดีค่ะ
แกไปเด้อพี่น้องบาดนี้คุณแม่เพิ่นกะบ่สำบาย อยากป่วยจังหน่อยเนาะค่ะเนาะเพิ่นกะ เข้าโรงพยาบาลเพิ่งออกมาก็สิเป็นคลิปเดียวคลิปสุดท้ายเนาะค่ะโค้งสุดท้ายเนาะค่ะกะ คุณแม่เพิ่นกะบ่มีเลขลับเลขหยังมีซ้ำนี่เนาะจ้ะเนาะ ค่ะชอบก็จังตามบ่มักกะผ่านทางช่องเป็นแนวทางให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางมีเข้าแล้วก็มีหลุดเนาะค่ะ FC มักตัวใดชอบตัวใดกะ คอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปเนาะค่ะชมเพื่อความบันเทิงเนาะค่ะเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอรัวๆในเด้อค่ะเพิ่นว่าเป็นกำลังใจให้เพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นป่วยเพิ่นก็อุตส่าห์มาแบ่งปัน มาบอกของเฮาว่าเพิ่นได้ตัวใดเนาะค่ะ ค่ะก็ FC ก็พิจารณาเอา ค่ะผู้บ่มักก็บ่ซื้อเบิ่งซื่อๆก็ได้เนาะค่ะเนาะ อันนี้แอดก็ ไม่ได้บอกว่าให้ FC ซื้อนะคะอันนี้ ให้เป็นแนวทางสำหรับคนชอบดึงฉลากกินแบ่งรัฐบาล คันผู้ใดบ่มักก็ผ่านได้เนาะค่ะหรือว่าเบิ่งซื่อๆเบิ่งให้กำลังใจก็ได้เนาะจ้ะเนาะ จะอาจจะเข้าหรือว่าหลุดอันนี้เฮาก็บ่ทราบเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นขันยามมันหลุดก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องขันยามมันเข้าก็ดีใจนำเด้อจ้า